สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Gam Auii Channel วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูชวน เอ็ม วี ที่เราเคยดูแล้ว ดูแล้วแล้วก็ดูอีกค่ะ วันนี้เราจะย้อนวัยวันวานวัยรุ่น เราวัยรุ่นนะจ๊ะวัยรุ่น วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆย้อนวัยสาวก kamikze กันนะคะ วันนี้เราประเดิมด้วยขนมจีนค่ะ ทายกันซิว่าเพลงอะไรวันนี้ขนมจีนต้องเพลงอะไร ใช่ค่ะวันนี้เราจะมา react เอ็ม วี ตามใจปากของขนมจีนค่ะว้าว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่อย่างใดอ่ะทีวีอีกแล้วอ่ะตลกอ่ะ มาเราไปดู เอ็ม วี กันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ไม่ได้ดู เอ็ม วี ตามใจปากมานานมาก แล้วนะ <laughs> มาดูมาดูรีรันตามใจปากกันดีกว่าทุกคนคิดถึงเหมือนกันนะวัยนั้นนะ ดูอายุเลยว่ะ ไปค่ะทุกคน ผิดไหมที่ตามใจปากนี่ let's go ความสีภาพเก่า
คืนนี้ฉันจะถามเขา
มิล่า โหดูขนมจีนดิ
แล้วฉันไม่ตอบแก
ยังเด็กเลย
แล้วแกอะจะบอกเขาเมื่อไหร่
きっと今日は愛を捨てることができなくちゃいけない。
เออ
ไม่รู้จะห้ามยังไง เมื่อบล็อกหัวใจมันพัง
แก
เดี๋ยวเธอคงได้ฟังบางอย่างจากใจฉัน ความลับที่มีในใจ เก็บไว้ข้างในมานาน หมู่นี้มันมีอาการอยากออกมานอกใจ อาจเพราะอารมณ์ปรวนแปร อาจเพราะว่าแค่ตัวเธอ ก็เพราะทุกทีที่เจอเธอฉันใส่ใจ
เอ้ย
อาจเพราะเป็นคนไม่ปง
เอ้ยเฟยฟางแก้ว
และฉันไม่เคยมีใคร วันนี้เลยยากเกินไปเธอหากไม่พูดมัน โกรธไหมถ้าตามใจปากอยากบอกว่าชอบเธอ
ตา ตา
ได้ไหมถ้าฉันจะเอ่ยบอกเธอ ว่าปลื้มใจไม่รู้อะไรมันสั่ง
ให้ฉัน
คิดถึงเธออย่าง
บ้าไป
รู้ไหมไม่เคยมองใครในอย่างเธอ แค่ขอให้เธอมาฟัง
เออ
ให้เธอมาแค่ ยอมรับถ้าเธอจะแปร เปลี่ยนและจาก
ยุคเริ่มต้น kamikze ดูดิเฟฟังแก้ว
จากร้อยล้านความในใจ แต่ฉันยังยืนยัน
โคตรเท่เลยนะเมื่อก่อนขนมจีนนี่คือแบบ แบบฉีกกฎ นักร้องแบบดีมากนะ โคตรเท่เลยเมื่อก่อนอะ เออแล้วก็เมื่อก่อน เอ็ม วี จะดูเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบ basically แต่แบบว้าวนะ เนี่ยเราจะมีขั้นบท
ขนมจีน นี่ไง ความลับของเรา
แบงค์
อืม
ฉันอ่ะ ก็มีความลับจะบอกนายเหมือนกัน
เนี่ยเมื่อก่อนนะ เอ็ม วี จะต้องแบบระหว่างเพลงต้องมีขั้นพูดอย่างเงี้ย
ตามใจปาก
บอกว่าชอบเธอ ให้ไหมที่ฉันจะเอ่ยบอกเธอ ว่าปลื้มใจ
ไม่รู้อะไรมันสั่ง
เนี่ยถ้าเป็น feel เอ็ม วี อย่างเงี้ยแบบแบบแบบมีคนร้องอยู่บนเวทีอย่างเงี้ย พระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี ต้องแหวกคนแล้วเดินมาอยู่ใน center เออแก
แค่ขอให้เธอมาฟัง ไม่หวังให้เธอมาแค่ ยอมรับถ้าเธอจะแปร
เปลี่ยน
และจากไป อาจพูดได้เพียงคำ จากร้อยล้านความในใจ แต่ฉันยังยืนยันในทุกคำที่พูด
เอ็ม วี เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ฉันอะ ชอบแก
เฮ้ยเป็นไง
แต่เขาอะ
ชอบ
ชอบเธอ โกรธไหมถ้าตามใจปากอยากบอก
ว่าชอบเธอ
ได้ไหม
ว่าฉันจะเอ่ยบอกเธอ ว่าปลื้มใจ
ไม่รู้อะไรมันสั่ง
ให้ฉัน คิดถึงเธออย่างบ้าตาย
รู้ไหมไม่เคยมองใครได้อย่างเธอ
เอ้ยแก
ไม่เหรอเขา
แค่แค่ตามใจปาก
แค่ตามใจปาก เออ เออ โอ้ย คิดถึง เอ็ม วี เมื่อก่อนเนาะมันจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยนะทุกคนเวลาแบบมีแบบ feel อย่างเงี้ยเป็นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบพระเอกหรือนางเอก เอ็ม วี อย่างเงี้ยก็จะต้องขึ้นมาแล้วก็อีกคนนึงก็จะแหวกตรงกลางคนดูมาอยู่ center ตรง โซนคนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสื่อกันอะไรอย่างเงี้ยเออแก แล้วก็ระหว่างเพลงถ้าจะมีบทที่แบบสำคัญ peak ๆอย่างเงี้ยก็จะเพลงก็จะหยุดแล้วก็เป็นบทพูดเลยเว้ยเอ้ย โอเคใครสำหรับใครที่อยากไปดูไปรำลึกถึง เอ็ม วี เก่าๆโอ้ย เอ็ม วี เก่าๆอะรวยอยู่โอเค เออจะแบบไปอยู่ในช่วงช่วงนั้นที่แบบว่าไม่ได้มาไม่ได้ดูนานอะคือเราไม่ได้ดู เอ็ม วี พวกนี้มานานอะไรเงี้ยพอกลับมาดูมันก็คิดถึงเหมือนกันนะเว้ย ก็ใครก็จะใครสำหรับใครที่อยากดูนะคะก็เข้าไปดูกันได้ใน We Love kamikze นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาดูไปด้วยกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าดูกันว่า คลิปหน้าแก้มอุ้ยจะชวนไปดู เอ็ม วี ตัวไหนหรือดูคลิปอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe Gam Auii Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย